ตาหมิงออมิงมากับผ้าเร็วปีาสารแมงมุมพวกนี้ไม่น่ากลัวแต่ถ้าแขดนเงินครามถูกแขดนของปีปีตรงขบมาไว้ทั้งหมดตำแหน่งนของพวกเสี่ยวอูอาจจะถูกเปิดเผยต้องต้านเอาไว้เพื่อถ่วงเวลาให้พวกเสี่ยวอู จะดูวิญญาณหาแมงมุมควาเร็วในการขยายเขตแดนกำลังลุกลงจะเด็กนั่นมันอะไรกันนะจ้าหมอนั่นกำลังเกินพลังของปีศาจแม่งมุมแปกจริงๆ ทั้งสามเสียงชีวิตมันช่วยสองสัตว์นั่นคนเดียวเขาย่อมรู้ดีว่าการต่อสู้ยืดเยื้อจะไม่เป็นผลดีต่อเขาเพราะงั้นเมื่อการลอบโจมตีสําเร็จเขาต้องรีบสู้รีบจบเพื่อป่าววงล้อมออกไปแต่ตอนนี้เขาเพายายามต้านพวกเรานั่นแปลว่ากําลังทวงเวลาไม่ดีแน่เขาอาจจะซุกซ่อนผู้ช่วยเอาไว้และคนคนนั้นกําลังช่วยสองสัตว์ยยกออกไปทั้งะกระโหลกคุบกันจิตวิญญ,ญาณรอบแ่นเท็จริง,งพลังสยบแข็งแกร่งมากมันจิตถูกจอดทะลุในพิพตา โอ,โอ,โอเป็นทักษะกระโลกที่ฝ่ามาทซ่อนเอาไว้เป็นทักษะที่ไม่เคยใช้ให้ใครเห็นมาก่อนแม้ทักษะนี้จะผ่านพลังจิตข้าไปถึงหนึ่งในสามแต่ทักษะลวมตาทุกอย่างที่ถูกสั่งกระทบจะใช้ไม่ได้ผลทังสายเจ้าไม่มีวันจะหนีไปได้สองสัตว์ยักษ์นั่นหายไปแล้วทัง้งสายข้าจะฆ่าเจ้าซะแล้วตามไปเอาวงแหวนและกระดูกวิญ,ญญาณของข้า ตำแดงถูกเปิดเผยด้วยฝีมือของผู้แข็งแกร่งทั้งห้าข้าคงยากที่จะรอดข้าจะให้แสงสีเขียวนี้ถูกตัวไม่ได้เพือทีพิมตาเจ้าแล้วแสงแทมสีมว่วงตัดไม่ขาดเลยเจอตัวจนได้ย้ はい ที่หนึ่งคร okay. ึ่งจัดเฉราะพลันโชวร้ายของปีปีต้องคิดปล่อยออกมามือแรงที่กว่าท่านพวดตอนเป็นราชาสังหาซะอีก ตอนนี้เชื่อลมปราณข้าบาเจ็บพลังก็ใกล้จะหมดแล้วถ้าไม่ใช่พราะข้าไม่กล้าใช้พลังวิญญาณที่มีอีกส่วนหนึ่งเขาจะถูกแสงของอาวุธนี้สยบได้อย่างไงเจ้าทุกคน